ตอนนี้ยังไม่นอนนะคะ เตรียมงานอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อคุณยาย แล้วก็พี่ชาย แล้วก็พี่สาวนะคะ ยังอยู่สุดอันแม่ครัวอยู่พี่น้อง นี่อลังการไหมคะ ทำให้ครั้งสุดท้าย ทีมงานผูกผ้าก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เอ้ยนางกลับแล้วบ่ ขอบคุณค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ เจอกันใหม่ <laughs> ขอบคุณมากๆ ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวให้พนักงานมานอนเฝ้า ขอบคุณค่ะ ไอ้น้อง ไอ้น้อง ขอบคุณมากๆ นะคะ เดินทางปลอดภัย
หมาสิขึ้นมานอนเตียงบ่
เพิ่นผูกผ้า เพิ่นมาผูกผ้า
แม่นบ่เนาะ
เดี๋ยวให้
มันมาบักอามันก็ออกมา
เดี๋ยวให้บักอาบมานอนเฝ้าหม่องนี้
เย้ย เพื่อนไม่สิมา ใครนะ โอ้ย จอมมันคือมาเฮ็ดอยู่นี่
เหลือหน่อยล่ะเนาะ ไอ้เนาะ สวัสดีค่ะ คุณพี่กิตติคุณนะคะ
อีนี่แม่มึงสิไปอาบ
ไปอาบอยู่ คุณพี่เท บ่ ไม่เทแซงคิวข่อยบางหนึ่ง ไม่เทแซงคิวข่อย ลบกับน้ำมาให้ข่อยจ่อยบ่บุ
ไม่น้ำบ่เป็นหยัง น้ำ
เจ้าอาบไปก่อน
อาบ
อาบหนาวๆ อะนะ
หนาวๆ นี่ล่ะ
คือว่าไปอาบน้ำอุ่น เออ ไปอาบก่อนก็ได้ ทักทายสวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน <laughs> ข่อยยังอยู่สุดเสือเอื้อมอยู่พี่น้องค่ะ เตรียมงานเมื่อยล้าค่ะ แม่เฮดจี สวัสดีนะคะ มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ เมื่อยล้า <coughs> เมื่อยล้าแฮง พี่ชบาแก้วพาเพลิน เอากลับไทย กลับมานานแล้วนะคะ เสียงข่อยคือ <coughs> กลับมาโดนแล้วพี่น้องค่ะ ยา อันนี้นี่ไหม เก็บแน่
ไปอาบน้ำเนี่ย
เออ ไปกับไปโหลดไป ข่อยเสียได้ให้ FC มัน ซอยเก็บ ซอยเก็บผัก มาแล้วป้าพุ่น ถังใหญ่ดำนั่น ถังใหญ่ดำ
แดงเป็นหน่อยหน่อยไปแห้ง
เอาแตงน่ะ อาม เอาปาด คือเร็วแท้ ที่อันปูที่นอน เดี๋ยว ใส่ฟิวไว้ ปูผ้าปูที่นอนก่อนพี่น้องค่ะ ข่อยหัวแต่ออกจากเสื่อเอื้อมพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ อย่าฟ้าวอะสิ คือไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะ มัวยุ่ง อันข้าเจ้าก็เพิ่งเริ่ม <laughs> เพิ่งกลับบ้านกัน ไลฟ์สดสักหน่อย อันนี้ทีมแม่ครัว บ่เห็นคนดอก มีแต่คอมเมนต์ อันยังแม่ครัวนะคะ งานนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีทีมงานนะคะ
หัวล้านนะคะ แม่ครัวค่ะ
เอาลูกหลานมาเมืองไทยเต็ม อ๋อ มานานแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ
มานานจนดำ ดำหมดแล้วค่ะ
มาจนดำแล้ว มาทำบุญหาคุณพ่อเบิ่งในละบรรยากาศมาเอาบุญนำกันนะคะพี่น้องค่ะ ท่านใดอยู่ใกล้ๆ อีแม่กับมอยไลน์ ใกล้สิได้ไปซาวมอยแล้ว สวัสดี FC น้อย
สวัสดีค่ะ
ข่อยบ่ทันได้อาบน้ำอยู่พี่น้อง
มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ น้องไข่โตะ
ไปส่องเบิ่งอีพ่อนะ อีพ่อ
เห็นไฟห้าวหาว แม่ อีฟิวมาแล้วบอกมันไปปูที่นอนให้ข่อยดู สละเมอย สละเมอย สวัสดีพี่ดิดนะคะ ให้ชมบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมงานอลังการมากๆ เลย เดี๋ยวพาไปดูไฟแบบเต็มระบบนะคะ อันนี้วันนี้เพิ่งเป็นวัน <clears throat> เพิ่งเป็นมื้ออะไรนะ ฉีกตองเนี่ย งานฝีมือนะคะ งานฝีมือของจิตอาสานะคะ จิตอาสาบ้านดอนดู่เขามาช่วยทำให้เนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพระ เพิ่นก็จะนั่งตรงนี้เนาะ เรียงกันมาเลย จำแม่ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ แม่น้อย ข่อยก็ว่าอยู่ แม่น้อยค่ะ หนูขออภัยเด้อ สวัสดีนะคะ คุณแม่น้อย มาเอาบุญนำกันเด้อแม่น้อยจ้า น้องไคโตะอยู่ไหนไม่รู้ เอาลูกข่อยไปใส อ๋อ สงสัยอยู่ที่ห้องนะคะ อันเนี้ยเตรียมงานนะคะ เตรียมงาน อลังการปะค่ะ อลังการมากไหม คือผู้งามขึ้นหลายแท้ลูกว่าซั่น <laughs> อุ๊ย อย่าว่าจังซั่นจังซี่เถาะค่ะ ข่อยบ่มีฮอดเวลาแต่งตัวพี่น้องเอ้ย สวยไหม อันเนี้ยประดับประดาไฟยังไม่เต็มระบบนะคะ ไฟข้างทางก็จะไปถึงสุดซอยตรงนู้นนะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ ส่วนข้างนี้ก็ไปถึงสุดตรงนู้น แล้วก็จากถนนดำนะคะ ถนนดำเข้ามา เดี๋ยวจะพาไปดูป้ายนะคะ อลังการว่าซั่นพี่ดิ ขอบคุณนะคะ ตะขาไฟกับ อลังการ เนี่ยนะคะ สวยงามมากลูก แต่งได้สวยนี่ นี่ อันนี้นะคะ เป็นคุณพ่อเนาะ อีพ่อยืนเปยเปยอยู่ค่ะ อันนี้คือพี่ชายนะคะ คุณพ่อแล้วก็พี่ชาย อันนี้คุณยายนะคะ คุณยายแล้วก็พี่สาว ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ นี่คุณยาย เป็นงานบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ แด่คุณแม่พังก็คือคุณยายนะคะ วีรชัยก็คือพี่ชายนะคะ นริศราก็พี่สาวนะคะ พี่ชายนี่จะเป็นคนที่เสียคนแรกนะคะเนาะ พี่ชายเสียแล้วก็ต่อมาก็เป็นคุณยาย ถัดมาก็เป็นพี่สาวนะคะ พี่สาวลูกพี่ลูกน้องกัน ก็เลยเอามาทำบุญด้วยกันนะคะ ต่อมาก็เป็นคุณพ่อ วันนี้พ่อยืนยิ้มให้ FC อยู่พี่น้อง ใช่ค่ะ ได้ทำนั้นครั้งหนึ่งเนาะ เราก็เอาให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวระบบเครื่องเสียงเขาก็จะมาลงพรุ่งนี้นะคะ เต็มคาราเบล <laughs> วันนี้เพิ่งเป็นวันที่อันสีกตองพี่น้อง มื้ออื่นห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม เฮาก็สิห่อข้าวต้มแบบห่อข้าวต้มแดก มาแล้ว มาแล้ว บักขี้ดื้อ มันบ่ทันได้นอนพี่น้อง เว้าไทยเว้าลาวปกปก อันนี้คือปราสาทผึ้งนะคะ ปราสาทเผิ้งเนาะ เขาเอิ้นหอดอกเผิ้ง แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ ก็จะมีสี่หลัง สวัสดีครับก่อนเลย บักหำแม่งน้อย เพิ่นอยากนอนเด้ บัดนี้อยากนอนเด้ บัดนี้ <laughs> อาลามา อาลามา ใครตกง่วงเหรอครับ ตา
น้องง่วง
ง่วงนอนเหรอครับ ทำไมขี้โพ้ใหญ่จังเลย อันนี้ของใครเนี่ย
กินหมูแดง
ง่วงนอน
กินหมูแดง
ใช่ขี้โพ้ไหม กินหมูเด้งว่าซั่นวะ ไปกินอะไรมาวันนี้ ทำไมโพ้ใหญ่จังเลย
ไปกินหมูเด้ง
ไปกินหมูเด้ง เอาอยากไปโลตัสกับ อยากไปโลตัส ไปทำไม ไปทำไม
โลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
ไปซื้อไก่
กดได้บ่ เปิดเอา เปิดเอา
ไปซื้อไก่ KFC สวัสดีนะคะ พี่อสุรฟ้า
เออ ก็นั่นแหละ
ไปซื้อไก่ KFC ว่าซั่นว่า สวัสดีทุกท่านนะคะ ไปโลตัส
จ้ะ
ไปโลตัส
ไปโลตัสกันไหม FC ครับ พาใครตกไปหน่อย
ไปโลตัส
ไปทำไม
ไปทำไม ไปทำไม
ไปโลตัส
ไปทำไม
ไปทำไม ไปทำไม
ไปกินไก่ KFC แต่สั่งนี่อย่างนี้ มันบ่อยากนอนบ่วะ
บ่อยากนอนติ
มันนอน
แม่บ่ทันได้นอน
มันนอนแต่ว่าจากกี่ชั่วโมง ไปแต่ 4 โมง ไปตลาด
น้องไข่ตกเก่งภาษาไทยมากเลยนะคะ FC ค่ะ เก่งภาษาไทยค่ะ พี่ออพักจิราสวัสดีนะคะ
Oh my god เฮีย
Oh my god เฮียหมดเลย
Oh my god Oh my god
น้องไข่โตพี่น้องค่ะ เก่งค่ะ เก่งแน่ เก่งภาษาไทย เก่งมากเลยนะคะ ภาษาไทยนี่แบบ
โลตัสไปทำไม
นะคะ บ่นอน บ่ยอมนอน
ไปโล
อันแม่บ่พานอนกับบ่นอนนะคะ
ไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม สวัสดี FC ก่อน
ไปโลตัส
ไปเทหนัง ไปรถ
ไปโลตัส
ไปให้ไอเทพาไป ไปพี่เท พาไปหน่อยครับ
ไปโลตัส
ไปโลตัสทำไม ไปทำไม
โอ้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 
ไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม นี่อันมื้ออื่นเครื่องเสียงจังสิมาลงนะคะ ก็ประมาณนี้ รถข่อยอยู่พู้น เดี๋ยวเราพา FC เดินไปดูตรงนู้นนะคะ สวยไหม
เพราะมันเพิ่นนอนเบิดเลย
นอนกะซามเพิ่นแล้วเฮาบ่นอนเนาะ
FC เพิ่นเห็นพอไป
เห็นแล้ว คุณพ่อยืนยิ้มเป้ยๆให้ FC อยู่ตรงนู้
ที่ไกลแบบนั้นนี่สิเห็น
น ข่อยบ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องค่ะ นะคะ ก็เชิญชวนนะคะป๊าป๊าไม่ได้มาด้วยค่ะ พี่พรรี่สวัสดีค่ะ
ยังไม่หมุนครับ
งานทำบุญนะคะ
ยังไม่หมุน
อุทิศส่วนกุศลนะคะ มีหมอลำน้ำบอมีแต่ข่อยละค่ะพี่น้องสิลำมีเครื่องเสียงคาราโอเกะนะคะ
มีแต่เจ้าภาพหมอลำ
แต่ว่าหมอลำนั่น ย่านคนตีกันย่านบ่ได้บุญ <laughs> มันสิได้บาป
มีแต่นางบ่มีหมอ มีแต่นางรำ
มีแต่นางรำนะ
น้องนางหางเครื่อง
เดี๋ยวให้เบิ่งนะคะ
น้องนางหางเครื่อง
สวยไหมเดินออกมายิ่งสวยนะคะ ก็ประดับไฟชุดใหญ่เลยนะคะ ใครอยากฟังหมอลำมาเดี๋ยวขอสิร้องเพลงให้ฟังนะคะ FC ค่ะ
จะไปใส่จะไปดู
ก็ อาย่าเอารถมาจอดไว้นี่
รถ
มาไว้บ้านคุณอาน่ะอลังการบ่พี่น้องค่ะ ไฟนี่ประดับสุดซอยนู่นรถอาย่าจอดอยู่พุ่นจอดอยู่ในบ้านอา
ยายปิดประตูเร็ว
พุ่นน่ะพูนฮอดถนนดำเลยพี่น้องค่ะ ผู้ใดมาบ่ถือก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ <laughs> มันต้องมีป้ายด้วยใช่ไหมแม่ว่า ทางเข้างานจั่งซี้บ่ ต้องถามในเขตเบิ่ง นะคะ สวัสดีจ้า
ทางไปทำบุญ
สวัสดีนะคะ ทางไปทำบุญ
คุณพ่อสนิท
ทางไปทำบุญบ้านสอนซี ปุ่นประดับฮอดถนนดำพุ่นเหรอคะพี่น้องเนี่ยจากซอยนี้ นะคะ จากซอยนี้ไปสุดนู่นพุ่นน่ะอลังการปะค่ะเพราะว่ามันงานวัด <laughs> เหมือนงานวัดเลยนะคะ เดี๋ยว สงสัยพรุ่งนี้มะรืนนี้สไลเดอร์ แล้วก็อะไรนะ
มื้ออื่นเพิ่นยังสิหมุน
มื้อนี้หมุนแบบอันกังหันลมซื่อๆนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ <laughs> ก็เลยมาเจอ เด้งดึงเด้งดึง <laughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่เป็นกำลังใจนะคะข่อยเว้าแฮงบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เสียงเริ่มสิบ่มีแล้วมื้ออื่นก็สิตื่นแต่เช้าไปตลาด มื้อนี้ห่อข้าวมื้อนี้สีกตองพรุ่งนี้ห่อข้าวต้มนะคะ
ข้าวต้มรับประทานมันข้าวต้มแดก
ข้าวต้มรับประทานนะคะ
<laughs>
ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวต้มแดก
บ้านเฮาก็ ต้มแดก เครื่องปรุงเยอะมากมาย
มีใส่ถั่วใส่งาใส่ข้าวใส่กล้วยใส่มะพร้าวนะคะ
น้ำตาลด้วย
ใส่น้ำตาล แซ่บหวานมันอร่อยดีนะคะ
ผู้ใดอยากชิมมาเด้อ
งวดที่แล้วผู้ใดถูกเลขพี่น้องคะบ้านเลขที่อาญานะคะ
<laughs>
บ้านเลขที่53หมู่8เนาะแต่ว่าคุณพ่อนะคะครบอายุ63ปีอีพ่อข่อยอีพ่อสนิทอึ้งซื่น
พ่อ 63
ครบอายุ 63 ปีนะคะทำบุญวันที่ 21 นะคะ เฮ็ดบุญวันที่ 21 เนี่ย
ออกเครื่องบน
แต่ว่ามันออกข้างบนข้างล่างเลย แต่ว่าเพิ่นอันนี้กำหนดการนั้นมื้อโฮมเพิ่นเลย 22 เพิ่นเลยเขียน 22 ซื่อๆนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ FC ทุกคนเนาะ ท่านใดที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถือว่าทุกท่านได้มาทำบุญนะคะ ใช่ทำป้ายทำป้ายเขาถึงจะมาถูกไงลูกแม่น้อยว่า <laughs> ต้องทำป้ายว่าทางเข้างานใช่ไหมไม่ส่วนมากก็แขกทางไกลก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอันบางคนเพิ่นก็อยู่
ใกล้ๆอ้อมแอม
บอกแบบว่าเพิ่นหูจักเฮียนจังซี่แหมคือแบบมีแต่คนรู้จักบ้านนะคะ ย่างเลาะพี่น้องคะเนี่ย ครัวก็จะอยู่ฝั่งนู้นน้ำบ่ทันได้อาบอยู่เด้อข่อยพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เครื่องเสียงมาก็สิมาเริ่มบึ้มบั่มแล้วบัดนี้นี่ ผู้ใดสิมาขายลูกโป่งก็มาเด้อ ผู้ใดสิมาขายปลาหมึกแห้งก็มาเด้อ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหม็นปลาหมึกแห้งอยู่แถวๆนี้แล้ว <laughs> เพราะว่าน้ำบ่ทันได้อาบ นี่แม่ห่อของเขามา มึงอาบน้ำแล้วบ่อีสร้าง
เรียนหรอกก็ถูกไหม
โอ้ยพี่น้องสิได้ขออนุญาต FC นะคะ ไปนอน
เอาเขา
คุณพ่อคงดีใจนะคะ เพราะว่าแกเคยคุยกับ FC เนาะ
กลับไป
บอแล้วเรานอนไฟเฝ้าไฟแล้วอยู่เนาะแล้วสิบ่หนาวเป็นอย่างที่แม่ผ้าห่มแม่แม่เกดแม่อันทีมงานไฟเพิ่นกะ แม่โดนเกินไป 2,000 กว่าบาทว่าซั่น
มันมีรถแมคโคร
น้องสาวไอ้อะถูกนะคะ
อย่า
ฮะ
มันมีรถแมคโครเข้าใจบ่
น้องไคโตะบอกบ่มีรถแมคโครเข้าใจบ่ FC เข้าใจบ่ถาม FC ก่อนเด้อ
มันถามอัน
น้องไคโตะพูดอะไรนะเมื่อกี้
มันบอกกูตัวมันมาแมคโครอยู่น้ำซาง
ใครทำ
กูบ่อน เอารถ
ใครทำครับ
เสียมันเลยว่า
ใครทำน้องไคโตะเจ็บ
แมคโครเข้าใจบ่
ใครทำน้องไคโตะเจ็บครับ บอก FC เลยครับ อีช้างมันทำเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เขาทำอะไรให้
ใครทำ
ไหนขอดูพุงได้ไหมทำไมมันเปดออกไป
ยายปวดแขน
ปิดไว้อายเขานะน้องไคโตะแบบว่า ผู้ใดสิเบิ่งกี่โผแล้วผู้ใดได้ค่ะ แล้วบ่ให้เบิ่งเพราะว่าปิดไว้อายเขา พี่เท่อสุรฟ้า คือน้องไคโตะเนี่ย ทุกวันนี้แกแบบคุยเก่งมาก แล้วเป็นคนที่แบบว่า สอนแหมไม่ได้มันมืดแล้วจังซี่แหม แล้วสิเป็นจั่งซั้นล่ะน้องไคโตเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอาสิขอลงไลฟ์แล้ว แล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ไลฟ์สดจักนาทีนี่ค่ะ15นาทีนะคะ ก็ถือโอกาสนะคะ บอกบุญ FC เนาะ ก็วันที่21ที่จะถึงนี้นะคะ21มื้ออื่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะห่อข้าวต้มเนาะ22เป็นมื้อโฮมนะคะ23ฟิวบ่ทันได้อาบน้ำติ ให้ฉันอาบก่อนหยุดหยุดปูที่นอนหรือยัง หลานสิมานอนนำ พี่ติ๋มสวัสดีค่ะ คุณพี่ติ๋มสวัสดีทุกท่านนะคะ ทั้งมาเก่าและมาใหม่นะคะ อันบ่ได้ทักทายไผอะต้องขออภัยด้วยนะ อันพา FC รอเบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
จักถุง
จัดงานอิหยังก็แม่
มองอย่างลงน้ำแข็งสิลงจักถุง
ลงเล็กย่างละสองสามถุง
ห้องพ่อแย่นั่นเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ FC ค่ะเดี๋ยวคุยงาน <laughs> คุยงานมื้ออื่นก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นใหม่เด้อ <laughs> โอเค เดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะ FC ค่ะ
แล้วมาห่อข้าวต้ม
บายบาย สวัสดีนะคะ
ฮะ
อยู่ไสล่ะ ลงไลฟ์ยังไงดิสุ